มาครับพี่ๆ วันนี้ผมมี Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด ตัว Mid เป็นตัวเบนซินล้วน ใครที่ไม่ชอบไฮบริด ผมเอาตัวน้ำมันล้วนมาให้รับชมแล้ว คันนี้ปี สิบแปด เลขไมล์แค่ หกหมื่น เฉลี่ยใช้งานปีละประมาณ เจ็ดพัน โลเท่านั้นนะครับได้เป็นสีบรอนซ์ดูแลรักษาง่าย เป็นโฉม minor change แล้ว ล้อแม็ก two-tone ปัดเงา ภายในยังแจ่มเลยนะครับ ได้เบาะสีดำนะครับ มีหน้าจอทัชสกรีน พวงมาลัย multifunction นะฮะ ใครที่มองหาอยู่นะครับ คันนี้ราคาดีมากๆ สนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง SUV มือสองนะครับอยู่กับผมปานเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับนำตัว C-HR นะครับเป็นตัวที่เข้ามาใหม่นะฮะได้เป็นตัว หนึ่งจุดแปด ตัว Mid ไมล์แค่ หกหมื่น ครับรถปี สองพันสิบแปด เอามานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมนะครับใครที่มองหา C-HR อยู่นะครับอันนี้เป็นตัวเบนซินล้วน ใครที่ไม่ชอบไฮบริดผมว่าคันนี้ตอบโจทย์ครับไมล์น้อยไมล์หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลเท่านั้นเอง และสภาพอย่างสวยงามเลยนะครับเรทฟรีดาวน์สามารถผ่อนได้นะครับ เจ็ด ปีเลยทีเดียวนะครับ ผมมาพร้อมกับในเรื่องของแคมเปญครับ ก่อนส่งมอบรถทุกคันนะครับ ผมจะเอารถขึ้นห้อยเช็คกับไทยพัฒน์เช็คช่วงล่าง เช็คเกียร์ เช็คเครื่องยนต์ เช็คยาง รวมถึงเช็ค ซี ซี เอ แบตเตอรี่ รับรองว่าออกรถไปนะครับ ใช้งานได้อีกเป็น สิบ ปี ผมย้ำอยู่เสมอครับ ซื้อรถมือ สอง ซื้อกับคนที่ดูรถเป็น พี่จะใช้งานรถได้อีกเป็น สิบ ปี ซื้อกับเต็นท์ที่มีมาตรฐานอย่างเพชรยนต์ ส่วนลูกหูลูกตาแบบนี้ครับ มีรถให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย ห้าร้อย คันนะครับ ได้การรับประกัน warranty ตัวรถที่ดีเยี่ยมแน่นอนนะครับ ใครมองหารีบเข้ามาจัดนะครับ เข้ามาจองได้นะครับ ผมจะบอกลูกค้าประจำนะครับว่าถ้าเห็นรถแล้วชอบแล้วนะครับ จองล็อกรถไว้ มาทดลองขับ มาดูรถนะครับ ไม่ชอบผมคืนมัดจำให้ภายในวันเลยนะครับ แต่ถ้าชอบก็จัดไฟแนนซ์ไปต่อได้นะครับ ใครที่มองหาใครที่สนใจ ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับ มีตรวจรถให้ สองร้อยสิบห้า รายการ ตรวจรถกับบริษัทชิคครับ เป็นบริษัทชั้นนำของประเทศเยอรมนีนะฮะ และที่สำคัญนะครับ ผมมีใบเซอร์ให้กับลูกค้าด้วยนะครับ คันนี้ผมเปิดราคาให้เลยครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพัน กับอีก หนึ่งร้อย บาทครับ เก้าพันหนึ่งร้อย บาท เจ็ด ปีนะครับ คันนี้สามารถมาทดลองขับได้นะครับ และก็เอาช่างมาตรวจรถดูได้นะครับ ถ้ามีช่างที่ไว้ใจก็สามารถพาช่างมาได้ด้วยนะครับ เป็น C-HR หนึ่งจุดแปด ตัว Mid ตัวเบนซินล้วน สภาพสวยมากนะครับ ใครมองหาอยากได้รถไว้ใช้งานสักคันรีบเข้ามาจัดเลยนะครับ ก็เซลล์ที่นี่ ห้าสิบ ท่านครับ แย่งกันขายรถ ผมจะแนะนำครับให้จองล็อกรถไว้ ระบบจะล็อกตัวรถไว้เป็นชื่อลูกค้านะครับ และจะไม่ถูกเสนอขายให้กับลูกค้าท่านอื่นนะฮะ เช่นเดียวกับที่วันนี้ผมจะมีลูกค้าเข้ามาดูรถ วันก่อนผมให้ลูกค้าโอนจองมานะครับ ลูกค้าโอนจองมาแล้วนะฮะ แล้วก็จะมาดูรถ ถ้าดูแล้วไม่ชอบผมจะคืนมัดจำให้ภายในวัน หรืออยากจะเปลี่ยนคันนะครับ ก็เปลี่ยนคันได้เลยนะครับ มาดูรายละเอียดคันนี้กันนะครับ คันนี้เป็นตัว C-HR นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด มิตร ปี สองพันสิบแปด ครับ เลขไมล์หกหมื่นหนึ่งพัน กิโล ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพันหนึ่งร้อย บาท ราคาตั้งขายนะครับ ห้าแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของตัว layer ต่างๆนะครับ body นะฮะเดิมทุกจุดนะครับฝากระโปรงหน้าครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม layer เงาใสนะครับผมอันนี้สีบางเดิมเลยนะครับผมและที่สำคัญไฟหน้าจะได้เป็น projector lens มีไฟเลี้ยวไฟ daytime ไฟตัดหมอกชุดไฟมาเต็มระบบให้แล้วนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ทั้งหมด สี่ จุดนะฮะกระจังหน้าสวยๆทะเบียน เก้าห้าสอง นะครับจุดเชื่อมต่อด้านข้างตัวนี้จะแนบชิดสนิทไม่อ้านะครับโป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยสักจุดนะครับล้อแม็กเป็น two-tone ปัดเงานะครับได้ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว รหัสยางนะครับ สองหนึ่งห้าทับหกสิบ อาร์ สิบเจ็ด นะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้จะได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวจะให้ทางไทยพัฒน์ประเมินยางให้นะครับถ้ายังใช้งานต่อได้ก็อาจจะใช้ได้อีกประมาณ สาม ปีเลยนะครับกระจกด้านหน้า ตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฟิล์มให้รอบคันนะครับและที่สำคัญนะฮะอันนี้คือโลโก้โตโยต้านี่คือเดิมนะครับรถไม่เคยเปลี่ยนกระจกมาแน่นอนนะฮะบนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับผมแล้วก็มีกันสาดให้แล้วรอบคันนะครับกระจกมองข้างปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้ครับนะฮะมือเปิดประตูเป็น keyless เป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะและโลโก้โตโยต้าชัดเจนแบบนี้ภายในอย่างสวยเลยนะครับออกแบบเป็นโทนสีดำสลับน้ำตาลนะครับเป็นคอนโซลกลางที่นะครับเป็นแบบ bucket seat นะครับมีแอร์แบ็กอยู่ในคอนโซลด้วยนะฮะแล้วพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction มีให้ครบนะครับแอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวาเกียร์ออโต้มี Sequential Shift หรือที่เรียกว่า Manual Mode มาให้แล้วนะฮะเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มาให้ครบเลยเบาะหนังสีดำเต่งๆตึงๆนะครับพร้อมใช้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียง เก้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับน่าใช้อีกหนึ่งคันคอนโซลนะครับตรงประตูนะครับตัวนี้จะออกแบบเป็นโทนสีดำสลับน้ำตาลนะครับมีในเรื่องของลายลวดลายต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ของ ซี เอช อาร์ ครับมาพร้อมกับ scuff plate ของ ซี เอช อาร์ ของแท้นะครับรวมถึงนะครับ ด้านบนอ่าเดี๋ยวแกะให้ดูนะฮะสปอตเม็ดอาร์คเลี้ยงสวยอยู่ครบแบบนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมยืนยันได้เลยนะรถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหัวน็อตทุกจุดนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะแผ่นเพจผมเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุดนะครับกระจกด้านหลังตรงมุมอับนะครับนี่ โลโก้โตโยต้ารวมถึงกันศาสตร์ก็แท้ด้วยมือเปิดจะอยู่ด้านบนนะครับหลายคนบอกว่ามันแคบเนาะแต่จริงๆแล้วนะครับมันแคบแค่ด้วยสายตาเท่านั้นเองนะฮะเพราะว่านะครับในเรื่องของกระจกนะครับมันเล็กนะครับมันก็เลยดูแคบแต่ผมลองนั่งแล้วนะนะครับผมคนตัวใหญ่นะครับหนักเก้าสิบกว่านะครับผมนั่งได้โดยที่หัวเข่าไม่มีชนและนั่งสบายนะครับและรู้สึกว่ามันเป็นส่วนตัวด้วยนะครับเพราะว่ามันทำให้กระจกแคบลงแบบนี้นะครับในเรื่องของตัวสปอตเม็ดอาร์คนะครับแกะให้ดูก่อน นี่สปอตเม็ดอาร์คเรียงสวยอยู่ครบแบบนี้นะครับสภาพเดิมทุกจุดนะครับอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อหาผมนะครับบนหลังคานะครับได้ครีบฉลาม shark fin มาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่สามมีให้ครบครับ จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้ยางโอตานี้ครับปียี่สิบสองอันนี้เดี๋ยวให้ไทยพัฒน์ประเมินให้อีกทีหนึ่งนะครับในเรื่องของกระจกด้านหลังครับโลโก้โตโยต้าชัดเจนนะฮะแล้วก็มีนี่ครับเห็นไหมตัวนี้จะเป็นริ้วลายของ ไล่ฝ้าด้านหลังนะครับไม่ชำรุดเสียหายมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยไฟท้ายได้เป็นแบบไฮโดรเจนนะครับผมตัวนี้ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกอยู่ในโคมนะครับแต่จุดเด่นคือไฟทับทิมครับเวลาขับกลางคืนตัวนี้จะได้มาทั้งหมดสามจุดด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายเปิด manual นะครับแต่สภาพดีนะสภาพดีมากเลยนะครับเปิด manual ขึ้นง่ายๆแบบนี้นะครับไม่หนักผู้หญิงเปิดได้นะครับมีที่บังกลิ่นให้แบบนี้ครับถาดท้ายมีให้ครบนะครับผมเปิดเข้ามาตัวนี้จะไม่มียางอะไหล่นะครับแต่จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินมาให้แทนนะครับชุดปะยางฉุกเฉินนะครับแล้วก็น้ำยาปะยางนะครับชุดปะยางอันนี้น่าจะมีถอดออกไปนะครับเดี๋ยวหามาใส่ก่อนนะครับเดี๋ยวแจ้งช่างนะครับช่างน่าจะตอนชงแล้วถอดออกนะครับรวมถึงครับหัวน็อตทุกจุดนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับโช้คขึ้นสุดลงสุดครับนะครับตะเข็บต่างๆไม่มีแตกไม่มีร้าวสนิมไม่มีขึ้นแน่นอนครับสภาพสวยแบบนี้อยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อหาผมเลยนะฮะนี่สภาพดีมากสปอตเม็ดอาร์คด้านหลังครับ scuff plate ด้านหลังก็มีมาให้แล้วนะครับโลโก้ ซี เอช อาร์ ของแท้จากโรงงานเลยนะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อด้านหลังแนบชิดสนิทแบบนี้ไม่อา โป่งซุ้มล้อคิ้วซุ้มล้อเหลี่ยมสันคมตัวรถไม่มีบุบไม่มีลักจิ้มรวมถึงบนหลังคาครับนะฮะไม่บุบไม่ลักจิ้มเลยนะครับมือเปิดประตูครับเปิดได้ง่ายๆแบบนี้นะฮะแล้วหัวเข่าไม่มีชนแน่นอนครับสภาพดีนะครับคันนี้นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบแปด ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันเฉลี่ยใช้งานครับปีละไม่ถึง หมื่น โลนะครับปีละประมาณ หกพัน กิโลเท่านั้นเองนะฮะรถนะครับประมาณ เจ็ดพัน โลประมาณนี้นะครับนี่เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของตัวสปอตเมดอาร์ก่อนนะครับนี่สปอตเมดอาร์ครับเลี้ยงสวยอยู่ครบรถเดิมทุกจุดนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนผมมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีด้วยนะครับแผงปรับรถกระจกที่จะได้ในเรื่องของออโต้สี่บานมี central lock ปุ่มล็อกกระจกปุ่มพับกระจกไฟฟ้านะครับรวมถึง push start ที่จะได้มานะครับนี่จะมีในเรื่องของเลขไมล์ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน โลพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction มีในเรื่องของรับสายวางสายในพวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปรับไฟสูงต่ำเป็น manual นะครับเปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝากระโปรงหน้าแป้นเบรกครับเดี๋ยวให้ดู แป้นเบรกนะฮะอยู่ในสภาพที่ปกติมากๆเป็นเบาะด้านหลังไฟฟ้านะครับมีแอร์ lumbar นะครับมี lumbar ด้านหลังนะฮะด้านหลังสำหรับ เขาเรียกว่าสำหรับผู้ขับขี่นะครับมันจะมี lumbar นะครับด้านหลังขึ้นนะครับให้รับกับสรีระของเรานะฮะรวมถึงนะครับตัวนี้มี cruise control ให้แบบก้านนะครับแต่ไม่ได้เป็น Adaptive นะฮะสภาพสวย หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี อยู่ในอุณหภูมิที่ปกติความร้อนไม่มีขึ้นสูงนะครับแล้วก็เดี๋ยวลดเสียงก่อน หน้าจอ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้สามารถใส่แผ่นดิสได้แบบนี้เลยนะครับใส่แผ่นดิสแผ่น ซี ดี ได้หมดนะครับกดเปิดขึ้นเอาขึ้นเอาลงได้หมด Air Auto ครับแยกอุณหภูมิมาให้แล้วซ้ายขวานะครับมีที่วางแก้วสองช่องนะครับจะเป็นช่องด้านหน้าแล้วก็ช่องด้านหลังนะครับกุญแจจะเป็น keyless แบบนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้งานนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ระบบกันลื่นไถลมีให้ครบครับ Sequential Shift Manual Mode มีให้นะครับเบาะหนังสีดำเต่งตึงมากนะครับเสา A ด้วยความเป็นสีเบจได้ในเรื่องของอารมณ์ Luxury มี Airbag อยู่ในเสาแบบนี้ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมือนะครับไม่ใช่อัตโนมัตินี่คือ Airbag นะครับม่านบังแดดนะครับมีพร้อมกับกระจกมาให้แล้วนะฮะแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารก็มีมาให้แบบนี้นะครับรับรองว่าแม่บ้านชอบแน่นอนนะครับให้ดูในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าใบสคบนะครับตัวนี้เห็นชัดเจนนะฮะราคารถอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับไมล์ หกหมื่นหนึ่งพัน กิโลปี สองพันสิบแปด สนใจคันนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะสนใจรีบทักมานะครับนี่คือสตาร์ทรถแล้วนะครับเครื่องยนต์เดินเบานะครับไม่สั่นไม่สวิงนะฮะนี่เสียงกึกกึกกักกักไม่มีเลยฟังจากภายนอกนะครับคันนี้เป็นตัว Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด ตัวเม็ดตัวเบนซินนะครับเดี๋ยวเราไปดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากัน เปิดเข้ามาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับ Altis แน่นอนครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ Altis ในประเทศไทยเนี่ยอะไหล่หาง่ายมากนะครับและที่สำคัญนะฮะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลอันนี้ชงเสร็จเรียบร้อยนี่คือสภาพเครื่องยนต์ที่สวยมากๆนะครับไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับสนิมไม่มีขึ้นแน่นอนครับรถสวยพร้อมใช้งานก่อนส่งมอบทุกคันผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ดูอ่า วี วี ที ไอ Duo นะครับผมนะครับค่อนข้างที่ประหยัดน้ำมันก่อนส่งมอบอีกทีหนึ่งก็จะเช็คในเรื่องของ ซี ซี เอ แบตเตอรี่นะฮะถ้า ซี ซี เอ ไม่ถึงเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้แต่ถ้าถึงใช้งานไปสามเดือนนะภายในสามเดือนถ้าได้เปลี่ยนลูกใหม่เพราะเสื่อมนะครับหรือใช้งานไม่ได้นะครับ เอาบิลมาเบิกกับผมได้เลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่นะฮะจุดเชื่อมต่อหัวน็อตทุกจุด ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทางด้านบนด้านล่างนะครับแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนไฟหน้าครับเป็นไทยโคยโตครับโลโก้ชัดเจนนะเป็นซัพพลายเออร์ของเขานะฮะนี่ไทยโคยโตโลโก้ชัดเจนเลยนะครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขตรงนี้จะตีตาคำว่าโตโยต้ามาแล้วชัดเจนเลยนะครับเหลี่ยมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับและรูระบายอากาศรูระบายความร้อนสักหลาดการความร้อนป้ายคำเตือนต่างๆอยู่ครบแบบนี้บล็อกเดิมโรงงานนะครับจุดต่างๆนี่คือบล็อกของเขานะฮะและที่สำคัญตรงนี้จะเป็นแผ่นพับนะครับเวลารถเกิดอุบัติเหตุชนด้านหน้านะครับตัวฝากระโปรงมันจะพับขึ้นนะครับพับคล้ายๆสปริงเลยปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะฮะบับพับออกนะฮะเพื่อป้องกันนะครับไม่ให้ปลายของมันนะครับดันเข้าไปในห้องโดยสารซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้านะครับรถสวยมากนะคันนี้นะครับรถปี สองพันสิบแปด ราคาตั้งขาย ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์พี่จะผ่อนเพียง เก้าพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับเลขไมล์แค่ หกหมื่น หนึ่งจุดแปด ตัวมิดใครที่ไม่ชอบไฮบริดนะครับคันนี้ตอบโจทย์สนใจรีบทักมาเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ดูทุกวันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ